สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาอบมะเขือม่วง อันนี้เครื่องบนเจ้า เครื่องสำเร็จรูปเนาะ มะเขือม่วง ไข่นกกระทา ต้มเรียบร้อยละ ไข่นกกระทาเนาะ อบมะเขือม่วง ใส่ไข่นกกระทา ใครจะใส่หมูก็ได้เจ้า จะใส่เนื้อก็ได้แล้วแต่ หรือว่าบาใส่ก็ได้เจ้า แต่ต้องมีเครื่องของเปิ่นเนาะ ไปเจ้าไปทำกันเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งเจ้า กระทะนี่บ่เป็นหยังป้าดาวเอาอันผอยเล็กคัดมันเนาะ ลืมตัวไปเจ้า มะเขือนี่ เวลาเขาแบบใส่เนื้อแบบใส่ไข่ก็ได้ ผัด แต่เฉพาะเครื่องมันก็อร่อยเนาะ หอมหอมเครื่องมันเจ้า มีหมดนะเจ้าในนี่เต้าหู้ ถั่วดิน มีมีทุกอย่างเจ้าในเครื่องนี้เนาะ มะเขือเจ้าเอามะเขือลง กำเดียวชิมดูถ้ามันจืดเขาก็เอาเกลือใส่ก็ได้ หรือว่าเอาซีอิ๊วขาวลงก็ได้ แล้วแต่ หรือใครจะใส่น้ำปลาก็ได้ แล้วแต่เจ้า ไปหาซื้อมาเจ้าเครื่องมันเนาะ เครื่องแบบจะได้อะ ตีปนอบ สูตรของญี่ปุ่นนะเจ้า ในห้างจะมีขายเนาะ หยอดน้ำเจ้า อันมะเขือมันจะบะซุก มันจะไหม้ เครื่องมันนี่ก็จะไหม้เจ้า เครื่องมันนี่แหละจะไหม้อีกอะ มันจะมีขายเป็นขวดๆเจ้า เปิ่นจะมีวันเดือนปีอยู่ได้เป็นปีๆเนาะ แกะเปิดแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นเจ้า เครื่องมันนี่นะ บะเผ็ดนะเจ้า ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ถ้าไผ่จะฮื้อมันเผ็ดก็เอาพริกป่นใส่เจ้า จะไปกินเผ็ดอย่างทุกมื้อเจ้า เปลี่ยนอาหารพ่อง ท้องไส้รับบ่ได้อะเจ้า อายุเยอะมาก็เดี๋ยวก็โรคภัยไข้เจ็บถามหาเนาะ กินเผ็ดเกิน ซื้อมาทำกันดูเจ้า อร่อยนะทำแบบนี้ บ้านเฮาถ้าบะหมี่เครื่องมันเลยแห้งก็ ซีอิ๊วขาว ซอสหอย ผงปรุงรส อย่างหน่อยนิดนิดหนึ่งหน่อย อย่างไหนน้อยน้อยเจ้า เอาผสมกันท่าน แต่จะระวังมันจะเค็มเนอะ เครื่องปรุงบ้านเฮาบัดเดียวมันจะเค็มเนาะ จะปิดฝาหม้อก็ได้บ่ปิดก็ได้เจ้าแล้วแต่เนาะ แต่ข้างนี้ป้าดาวก็บ่ปิดแล้วเจ้า ป้าดาวทำให้ป้าป้านะเนี่ย ป้าดาวก็จะชิมสักห้าชิ้นก็พอแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าหน้ามันแห้งเขาเยอะอีกน้อยหนึ่ง คือมันมีคุกคิกน้อยหนึ่งเจ้าปดจ้าหลาบเข้าเนาะ ขอเยอะซีอิ๊วขาวให้ป้าป้าน้อยหนึ่ง ป้าป้านี่ปจะกินรสแบบ เข้มข้นน้อยหนึ่งเนาะ ถ้าไผ่ทำนะเจ้า จะตัดพริกขี้หนูใส่ตัวก็ได้เจ้าสักเม็ดสองเม็ด หรือว่าจะโรยพริกป่นก็ได้เจ้านิดหนึ่ง เพื่อมันออกเผ็ดแบบจะลอมจะลอมเจ้า แต่อันนี้อร่อย เหมาะ <laughs> ไข่นกเจ้าไข่นก เติมน้ำสองข้างอ่ะเจ้านี่แล้วน้ำไปมีที่ไหนฮะ มะเขือมันดูดหมดแหละ แต่ก็พอดีอะเจ้า อบมะเขือ ใส่ไข่นก กระทา เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทำกันดูเนาะอร่อย อาหารแปลกๆ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ว่ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่าคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ